สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาเอฟซีมาเบิ่งพ่ออุทิศเฮ็ดหยังเด้อ เทิงสิเว้าเรื่องเลขเนาะจ้ะ พ่อหนุ่มอีสานเพิ่นส่งเลขมาให้ เพิ่นว่าเลขนกเว้าได้เด้อแม่พิมพ์เด้อ ไปซื้อลองเบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิว่าบ่เว้าสู่ฟัง เพิ่นว่า นกมาจับอยู่หน้าต่างบ้านเพิ่น มาเว้าคักเว้าแน่แท้ว่าซั่น จับอยู่เป็น 10 นาที 15 นาทีพุ้นละวะ เพิ่นว่าเว้า เพิ่นว่าจับใจความได้ว่าซั่น เอาเบิ่งนำกันเด้อเอฟซี อันนี้ก็ต้มผักติ๋วจ้ะ พ่ออุทิศเก็บมาเมื่อวานนี้ นี่ก็ดองผักกาม เก็บมาเมื่อวานก็มาแช่น้ำไว้ 3 คืน แช่น้ำเกลือนี่ละวะ พ่ออุทิศเป็นผู้จัดการเลย แม่พิมพ์เฮ็ดบ่เป็นดอก กินน้ำหึมมันออกซุมื้อจ้ะ เปลี่ยนน้ำออกซุมื้อ แล้วก็ไปดอง ใส่น้ำเข้ามาพร้อมบ่ซั่นดอก ไปกินกับป่นกับแจ่วนี่ล่ะวะเนาะ บ้านเฮาจ้ะ แช่ไว้ 3 คืน นี่น้ำหึมออก ก็ไปเฮ็ด บาดนี้เอาไว้กินโดนๆ จ้ะ ผู้ใดอยากก็มาเด้อ บาดนี้กินกับป่นกับแจ่วกับพริกกะปิ ทอดปลาแซ่บหลายจ้ะ เมื่อวานนี่ล่ะจ้ะ พากันไปเก็บมา ก็สิพากันไปเอาเลขอยู่มื้อนี้ ไปขอโชคขอลาภนำผู้ใดน้อ มื้อนี้นำแม่หมอนบ่ แม่หมอนได้ยังหือเลขเพิ่น แต่ว่ามื้อนี้แม่นมไปแล้ว หม่องจอมปลวก
ของพวงมาลัย
ของพวงมาลัยหลายๆ จ้ะ ที่งวดว่างหันเพิ่นเข้า
เพิ่นเข้ามาสามงวดสี่งวดแล้ว
เข้าสามงวดแล้ว มีแต่อันเฮียเพิ่นได้จ้ะ
ก็ได้แล้ว ผู้ไปเอาก็ได้
ผู้ไปเอาก็ได้ แต่ว่าเฮียเพิ่นมาฝันซ้ำเนาะ พ่อทินเนาะ
เพิ่นได้หลาย
เพิ่นเลยได้หลาย แต่ว่างวดนี้ละสิเอานำเพิ่นคักๆ เบิ่ง
แม่นเพิ่นเอามาแล้วบ่เนาะ
เพิ่นไปแล้วจ้ะ ไปขอวันพระนี่ล่ะแม่นมว่า เดี๋ยวมาลงให้เอฟซีเบิ่งจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ว่าสิไปหาแม่หมอนบ่ แม่หมอนได้เลขแล้วบ่ เลขราศีนั่นคือแม่นแท้ มาอันให้เอฟซีฝากไปซื้อไว้เนาะพ่อทินเนาะ
งวดนี้ล่ะ เร็วๆ
ซีเบิ่งนำแม่พิมพ์เด้อ อีหยังนี่ ต้นวินสันแม่พิมพ์คือเป็นอันนี้ มื้อแลงแม่พิมพ์จะจุดธูปอยู่เด้อนี่ วันพระจ้ะ อยู่ดีๆ ก็ออกมาเป็นคือจังลิ้นอีหยังเนี่ยล่ะ เป็นขาวจ้ะ เป็นดอกพร้อม แต่ว่าต้นวาสนาเพิ่นมาอยู่นำกันเนาะ ต้นวาสนากับต้นนั้น บางปีใหม่นั่นก็ออกเป็นพวงเป็นพวง สามพวงจ้ะ ก็ถูกเลขหลาย 92 พ่ออุทิศ ถูกคักถูกแน่ ตรงๆ เลยจ้ะ แต่ว่างวดนี้เศรษฐีวินสัน ออกดอกสองดอก ก็เป็นลิ้น เป็นเผือกจั่งซี้ล่ะจ้ะ จักสิแปลว่าจั่งใด เดี๋ยวมื้อแลงแม่พิมพ์จะจุดธูปขอเพิ่นอยู่ แสดงว่าสิมีนิมิตหมายที่ดี จะมีโชคมีลาภบ่ จั่งว่าจั่งซี้จ้ะ นี่เด้อจ้ะ อันนกบอกเลขเด้อมื้อนี้ พ่อหนุ่มอีสานเพิ่นส่งมาให้เด้อแม่น้องปุ๋ยงวดนี้
จ้า
เพิ่นส่งมาให้ เพิ่นว่านกบอกเลขเด้อแม่พิมพ์ว่าซั่น นกเว้าว่า 854 เพิ่นว่า
เพิ่นแม่นเด้เนาะ ตาเนาะ
แม่นจ้ะ ซื้อเอาเพิ่นว่า เว้าอยู่ตั้งโดนเป็น 10 15 นาทีพุ้นเด้อเพิ่นว่า จนจับใจความได้พุ้นแล้วเพิ่นว่า ลองเบิ่งแหน่เด้อเพิ่นว่า เพิ่นก็อยากให้
มาอีกติ
เพิ่นอยากให้ได้เนาะ แม่น้องปุ๋ยเนาะ
ถ้ามันมาอีก
จ้ะ เพิ่นอยากให้ได้ เพิ่นเลยส่งมาให้ เว้าสู่แม่พิมพ์ฟังนี่ล่ะ ก็ลงให้เอฟซีเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นแนวทาง หาได้โชคได้ลาภนำพ่อเฮา แต่ว่าเลขที่เพิ่นคำนวณนี่ล่ะ เพิ่นว่าได้ตัวเก่าเด้อแม่พิมพ์ งวดที่เฮาซื้องวดนั่นล่ะ เพิ่นว่า งวดนี้ก็ลองตามเบิ่งแหน่เพิ่นว่า นี่เด้อจ้ะ แม่พิมพ์จะลงให้เอฟซีเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ มักกะตามเด้อ นกบอกเลขเด้อค่ะ 854 เพิ่นว่า ก็ตัดเอาเนาะ แม่น้องปุ๋ยเนาะ ตัดเอาจ้ะ มักจับคู่เอาเองโลดเพิ่นว่า
เอาหกประตูโลด
เอาหกประตูโลด แม่นจ้ะ
จังชัวร์คัก
เพราะว่างวดนี่ก็มักอยู่เด้อ 85 เนาะแม่น้องปุ๋ยเนาะ
แม่นแม่น
เลขสวยจ้ะ 85 84 นี่แล้ว เลขแม่พิมพ์ 83 เต็มๆ เด้องวดนี้ แต่ว่านี่เลขพ่อเฮานี่ 85 84 ตามเบิ่งอยู่นี่ เอฟซีมีโชคมีลาภนำกันทุกคนเด้อค่ะ พ่ออุทิศมาเปิดเฮือนให้แม่พิมพ์ทำธุรกิจอีกอย่างละจ้า เอฟซีเอ้ย มาซอยแม่พิมพ์แหน่เด้อบาดนี้ ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนา อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยก็ได้ ให้แม่พิมพ์ขายของออนไลน์เพิ่นว่า แม่นมาเฮ็ดอยู่นี่ล่ะจั่งเงียบเพิ่นว่า เปิดห้องเปิดหับให้แม่พิมพ์มาทำความสะอาดตึงตังตึงตัง เอาอย่าลืมติดตามให้กำลังใจ อุดหนุนซอยกันจ้า เอฟซี เทิงสิได้โชคลาภ เทิงสุขภาพเฮาจะแข็งแรงไปนำกัน อาหารเสริมมีห้าหกอย่างจ้า เดี๋ยวแม่พิมพ์จะคอยเปิดตัวไปเนาะ ตอนนี้ก็เล่าสู่กันฟัง เพราะว่าแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศก็ลองเฮ็ดมา ลองกินมาได้เป็นปีละจ้า ก็จั่งค่อยกล้ามาเว้าสู่กันฟังเด้อ จั่งใดก็ตามต่อ เทิงสิถืกเลข แต่ว่าถ้าถืกเลขงวดนี้ รางวัลที่ 1 แม่พิมพ์จะเอิ้นมาแจกอยู่เฮือนโลดละ ตอนนี้สั่งของมาแล้ว 3-4 หมื่น พ่ออุทิศว่าเฮาไปเฮ็ดอันโรงทานบ้านนั้นบ้านนี้โลดเป็นหยังว่าซั่น คือสิได้บุญหลายแท้แม่พิมพ์ว่าโอ้ยก็อย่าฟ้าวหลายให้เฮาถืกอีหลีก่อนพ่ออุทิศเอ้ยว่าซั่นดอก ก็อย่าลืมตามต่อเด้อ FC เด้อจั่งใดก็เข้ามา มีหยังก็แอดไลน์หากันจ้า เดี๋ยวแม่พิมพ์จะ มีหยังจะแบ่งปันเว้าสู่กันฟังให้พิเศษพิเศษทุกคนจ้า เผลอๆจะแจกพร้อมเลย แต่ว่างวดนี้อย่าลืมเลขของพ่อเฮานี่ล่ะ นกมาบอก มาจับ บอกอยู่เป็น5 นาที10 นาทีเว้าจนว่าชัดเจนเพิ่นว่า จั่งใดก็ต้องถูกแม่พิมพ์เอ้ยว่าซั่น เอ้า ผู้ใดมักก็ไปซื้อลอตเตอรี่นำพ่อเฮาเด้อ เทิงหลานไปจับให้อยู่คำชะโนด ลอตเตอรี่3 ใบเพิ่นว่า ค่ะก็ให้เป็นแนวทาง FC เด้อจ้ามักก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อจัดหนักจัดเต็มแล้วเฮางวดนี้ พิมพ์ว่าจั่งใดก็ต้องถูกซุคนจ้ะ เป็นอีหยังที่แบบนิมิตหมายที่ดีแปลกๆหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะ ได้ไปรอฮอดท้าวเวสสุวรรณเด้องวดนี้ มื้อเช้าแม่พิมพ์ไปทำบุญมาวันพระ นี่ล่ะจ้ะมื้อนี้ก็ไปหา มาหาเลข สิไปตามเลขนำผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานนี่ล่ะจ้ะ จั่งใดก็สิได้โชคได้ลาภคักละ854กับเลขหลานเพิ่นจับให้อยู่อันคำชะโนดเด้อค่ะ FC ลอตเตอรี่เด้อแนมเบิ่งนำกันถ้ามักก็ซื้อนำเพิ่นเบิ่งจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ881 203สันเลขหลานจับให้3 ใบเพิ่นว่า จั่งใดก็ถืกคักคักแม่พิมพ์ว่างวดสิมานี่ก็ให้ FC รวยๆทุกคนเด้อค่ะ เกิดปรากฏการณ์แปลกๆอยู่บ้านแม่พิมพ์อีกแล้ว นี่ก็เป็นต้น ที่แม่นบักหว้านี่ล่ะจ้ะบักหว้าพันธุ์เกษตรนี่ละแม่พิมพ์ว่า โอ้ยออกหน่วย ดำคือมึมอยู่สิได้ไปเฮ็ดไวน์ตัวนี่ว่าซั่นดอก ผู้ใดอยากก็มาเด้อ มาไปกินเด้อจ้ะนี่สุกแล้วนี่ หวานรสชาติดีจ้ะ เนื้อหลาย มันบ่คือบักหว้าอันอยู่นำป่านำอันทุ่งนาบ้านเฮาเด้จ้ะนี่พันธุ์เกษตรอย่างดีเลยจ้ะเขาไปเฮ็ดไวน์เฮ็ดหยังพุ่นเด้นี่ สุกเต็มต้นละจ้ะ เอาให้ FC ได้รวยๆนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้องวดสิมานี่ จั่งใดก็ให้กำลังใจกันไปค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ